ถ้าจะหล่อเกินต้านขนาดนี้ต้องจองแล้วค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะนุชพา Honda Civic เอฟ ซี นะคะมาฝากสำหรับใครมองหา Honda Civic โฉมนี้เป็นรถมือสองอยู่นะคะคันนี้การันตีมาให้แล้วตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาสภาพตัวรถสวยกริบเดิมเลย ไฟหน้าเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี มีมาให้แล้วพร้อมไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าทรงสปอร์ตนะคะคันนี้ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานด้วยค่ะเส้นสายเหลี่ยมสันตัวรถมาในสภาพเดิมโรงงานออปชั่นมีมาให้ครบสำหรับรุ่นนี้นะคะภายในตัวรถสวยเดิมเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะแล้วก็มาพร้อมจอกลางกล้องถอยหลังนะคะกล้องมองข้างมีมาให้ครบ push start มากับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ใช้งานแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นปี สองพันสิบเก้า รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้มีความน่าสนใจแบบไหนบ้างนะคะบอกเลยอย่าพลาดในคลิปเต็มไปดูกันต่อค่ะในคลิปเต็มว่าคันนี้สมคำร่ำลือไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถมือสองเนี่ยกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะมาอยู่กับนุชที่สำนักงานสาขาหนึ่งของเราเลยนะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ แยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตนะคะกับขวัญใจวัยรุ่นนะคะ ใครที่มองหานะคะกับ Honda Civic นะคะรุ่นโฉม เอฟ ซี และต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดฮิตเลยสำหรับวัยรุ่นนะคะ และวันนี้จัดมาให้ดูมาในปี สองพันสิบเก้า กับราคาเสนอขายเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้มากับบอดี้สีเทาดำหล่อๆเลย ได้เป็นตัวท็อปมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ออปชั่นมีมาให้ครบแน่นอนค่ะสำหรับโฉมนี้ มากับราคาเสนอขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เริ่มต้นประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังได้รับดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ รับดอกเบี้ยสุดพิเศษไปได้เลยเฉพาะในเดือนนี้เท่านั้นค่ะนะ และใครที่มองหานะคะรถเก๋งซีดานทรงสปอร์ตนะมาพร้อมแบบว่าออปชั่นจัดเต็มแล้วขับแล้วแบบดูสปอร์ตเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าอยู่ครองใจนะคะวัยรุ่นกันมายาวนานมากๆ และต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยไม่ค่อยตกไม่ค่อยเอ่อราคาค่อนข้างแข็งอยู่ต้องบอกแบบนี้เลย และลูกค้าจากคันนี้ข้อดีของลูกค้าเลยคือ ลูกค้าซื้อไปในราคาที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ลูกค้าสามารถต่อขายออกเนี่ยราคาไม่มีตกแน่นอนเชื่อนุชได้เลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ วัยรุ่นเนี่ยหากันเยอะมากและใช้ไปเนี่ยเป็นแบบรุ่นแรเลยก็ว่าได้นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้มีอะไรน่าใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาดูรายละเอียดบอดี้โครงสร้างต่างๆของตัวรถนะคะว่าสภาพเนี่ยน่าใช้แค่ไหนบ้างนะคะ มาเริ่มดูด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับโฉมนี้ถือว่าเป็นโฉมที่ยอดฮิตอีกหนึ่งโฉมสำหรับเปิดตัวป้ายแดงมาเลยนะคะ ได้กระจังหน้าโครเมียมเนี่ยทรงสปอร์ตมาให้แล้ว นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะนะมีพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มีมาให้แล้วไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้สภาพสวยเลย กระจกรอบคันเนี่ยคันนี้ได้เป็น part เดิมจาก Honda นะคะกันชนเนี่ยทรงสปอร์ตด้านหน้าก็อยู่สภาพเดิมแล้ว มากับบอดี้สีน้ำตาลหรือว่าสีเทาดำนะคะคันนี้จะออกสีเทาดำแบบออกน้ำตาลนิดนึงนะแต่ว่าสีจริงน้องสวยมากนะคะซึ่งเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายเหมาะสำหรับพี่ๆที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลรักษารถนะคะถ้าเป็นสีดำมันก็จะออกแบบฝุ่นเกาะเนาะถ้าเป็นสีขาวมันก็จะออกเหลืองแต่ถ้าสีนี้นะคะไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยนะคะบอกเลยว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงที่นะคะไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าผู้ชายที่แบบว่าชอบใครรถไม่ค่อยมีเวลาล้างอะไรเงี้ยก็ตอบโจทย์เหมือนกันสำหรับสีนี้นะคะนี่เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถเนี่ยนะคะคมกริบเดิมเลยนะคะไม่มีริ้วรอยการโดนชนมาทางร้านการันตีมาให้แล้วนะคะว่าตัวรถเนี่ยไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะในส่วนของรายละเอียดงานสีคันนี้มาดูจากฝากระโปรงกันก่อนเลยไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะเส้นสายคมกริบเดิมกระจกรอบคัน part เดิมมาให้แล้วสภาพสวยเลยโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะก็มาในสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำมาได้แม็กเดิมโรงงานนะคะมาให้แล้วนะคะตัวแม็กได้เป็นแม็กขอบสิบหก ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้นดอกยางเนี่ยนะคะยังมีความแบบหนาและใช้งานได้ระยะยาวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นได้ยางปี ยี่สิบสี่ ด้วยคุ้มเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดกระจกรอบคันอย่างที่หนูแจ้งไปเดิมแน่นอนค่ะนี่เลย Honda แท้นะมาพร้อมระบบ ตัวกระจกมองข้างนะคะเป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้และรุ่นนี้ได้กล้องมองข้างมาให้ด้วยนะคะคือกล้องเลนวอชนั่นเองมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครบเลยนะข้างประตูไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มค่ะมาในสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะกระจกรอบคัน part เดิมมาให้แล้วนะคะจาก Honda เลยกระจกมาในสภาพเดิมกริปแบบนี้นะคะเหลี่ยมสันเส้นสายต่างๆของตัวรถเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมมือเปิดเป็นสีโครเมียมแล้วนะคะกระจกรอบคัน part เดิม เปิดเข้ามาภายในนะคะคันนี้ได้ออปชั่นมาค่อนข้างครบเลยนะคะตกแต่งนะคะด้วยเบาะสีเบจแบบนี้เลยเป็นเบาะเดิมโรงงานนะคะสำหรับตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะคันนี้นะคะเบาะหนังแท้เดิมโรงงานเลยนี่นะคะเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดมานะคะคอนโซลกลางพรีเมียมนะคะแล้วก็ได้เกียร์ออโต้นะคะเบรกมือไฟฟ้าจอกลางกล้องถอยหลังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบนะคะแล้วก็พวงมาลัย multifunction ก็มีมาให้แบบครบๆแล้วได้กุญแจเป็นกุญแจรีโมทมีมาให้สองดอกด้วยนะคะคอนโซลหน้าคันนี้ก็อยู่ในสภาพเดิมเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆขาซอกประตู น็อตเมกอาร์คนะคะมาในสภาพเดิมจากโรงงานนี่นะคะครบเลยนะรอยคิวทรง คิว ซี ต่างๆนะคะอยู่ในสภาพเดิมเลยนะนั่นก็แปลว่าคันนี้ไม่เคยมีการเปลี่ยนประตูข้างมาหรือว่าเปลี่ยนประตูมาเลยอยู่ในสภาพเดิมนะคะหรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B นะคะตัวน็อตมาในสภาพเดิมจากโรงงานเลยน็อตเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขแผ่นเพจนะคะมาในสภาพเดิมจากโรงงานสวยครบจบเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดหลังคาตัวรถไม่มีร่องรอยขลาเจิมหรือว่าริ้วรอยฝนรั่วมาแน่นอนนะคะตัวรถมาในสภาพที่สมบูรณ์เลย การันตีให้แล้วนะคะสามารถเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ไมล์หนึ่งแสนกิโลเมตรเท่านั้นนะคะถือว่าไมล์เนี่ยยังอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังพอดีนะคะถือว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะรถปี สิบเก้า ถือว่าเป็นรถวัยรุ่นเนาะไมล์ก็อาจจะค่อนข้างนิดนึงนะคะแต่ว่าใช้งานได้ระยะยาวแน่นอนสำหรับในส่วนของรายละเอียดเบาะด้านหลังตัวรถนะคะจะมีรอยย่นนิดนึงเนาะนี่เดี๋ยวนุชเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะแต่จริงๆอ่ะมันก็เป็นประมาณนี้อยู่แล้วเนาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดมานะคะด้านหลังตัวรถกว้างขวางเลยนั่งสบายไม่มีแออัดภายในกว้างถือว่ามีมาให้ค่อนข้างครบเลยซอกประตูต่างๆนะคะก็มาในสภาพเดิมแบบนี้มาให้แล้ว นะคะครบจบในคันเดียวแน่นอนนะคะแผงประตูเรียบเนียนเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถนะคะคมกริบเดิมเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดงานสีด้านหลังเนี่ย ไม่มีริ้วรอยการโดนชนมาแน่นอนสภาพสวยเลยไฟท้ายนะคะได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เดิมโรงงานนะคะชอบดีไซน์ด้านหลังคันนี้มากเพราะว่านะคะตัวไฟเนี่ยดีไซน์แบบโอ้โห ทรงสปอร์ตนะคะแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวนะคะด้วยการดีไซน์ของเขาเนี่ยไม่มีใครเหมือนจริงๆเลยนะตัวไฟท้ายนะคะจะเป็นตัวแบบ เหมือนคล้ายๆตัว C เนาะซึ่งมาย่อเข้ามาจาก Civic นะคะนี่สวยมากคันนี้ดีไซน์โฉบเฉี่ยวชอบในการดีไซน์ด้านหลังมากๆเลยสำหรับตัวโฉมนี้นะคะก็ถือว่ายังคงความเป็นความสปอร์ตอยู่นะคะสำหรับตัวโฉม เอฟ ซี นะนี่เลยเหลี่ยมสันเส้นสายตัวถังต่างๆนะคะคมกริบเดิม โลโก้ Honda มาในสภาพเดิมกล้องถอยหลังมีมาให้ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะก็คันนี้เน้นกว้างมาแล้วนะคะเน้นกว้างขวางแน่นอนนะคะว่าจะเป็นห้องผู้โดยสารหรือว่าห้องเก็บสัมภาระเนี่ย ก็กว้างเหมือนกันนี่นะคะเก็บสัมภาระได้จุกๆนะคะยางอะไหล่ต่างๆแม่แรงต่างๆมีมาให้ครบจากโรงงานเลยนะคะถือว่าค่อนข้างเนียบเลยไฟท้ายนะคะอยู่ในสภาพเดิมแล้วเรียบร้อยประตูด้านหลังนะคะไม่มีริ้วรอยการโดนชนมาแน่นอนสภาพสวยเลยนะสนใจรายละเอียดคันนี้นะคะสามารถ inbox มาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะสามารถเข้ามาลองขับได้มาดูรถจริงได้มาดูโครงสร้างได้เลยนะคะว่าเดิมแน่นอนนะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรคุณพี่ค่ะแวะเข้ามาดูกันก่อนได้เหลี่ยมสันเส้นสายนะคะคมกริบประตูเนี่ยเดิมเลยนะคะพี่ๆนะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะดูจากสีได้รอยบุบ ต่างๆแทบจะไม่เห็นเลยนะคะให้ดูในส่วนของรายละเอียดนะคะภายในกันบ้างนี่กว้างแน่นอน นั่งสบายเลยซอกประตูหัวน็อตเมคอาร์คนะคะเดิมกริปแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆนี่นะคะ เนียนกริปเลยแผงประตูด้านข้างสวยกริปเดิมเหลี่ยมสันเส้นสายนะคะมาในสภาพเดิมกระจกรอบคันเนี่ย part เดิมมาให้แล้วจาก Honda นะคะเสาบีทั้งสองข้างอ่ะให้ดูกัน น็อตเนิร์ดต่างๆอยู่ในสภาพเดิมนะคะไม่มีช้ำแน่นอนภายในกว้างเลยนะคะหรูหราพรีเมียมสปอร์ตนะถือว่าคันนี้มีมาให้ครบเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อราคาแพงคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะได้แบบน้องๆป้ายแดงไปใช้งานเลย มาดูกันนะคะในส่วนของงานออปชั่นกันบ้างคันนี้ ออปชันนะคะได้พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมระบบรับสายวางสายนะคะสั่งงานด้วยเสียง Siri มีมาให้ Cruise Control มีมาให้นะคะระบบเอ่อ push start กล้องมองข้างนะคะมีมาให้ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะแล้วก็มาพร้อมจอ touch screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะแล้วก็ Air Auto Gear Auto นะคะมีมาให้แล้วกล้องถอยหลังกว้างชัดแบบนี้เลยนี่นะคะแล้วก็ กล้องมองข้างค่ะนี่เลยนะคะใช้งานได้จริงแบบนี้นะคะถือว่าออปชันเนี่ยมีมาให้ครบแน่นอนสำหรับตัวโฉมนี้นะคะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเลยพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะอยู่ในสภาพเดิมแล้วคอนโซลกลางนะคะมาพร้อมเบรกมือเนาะไฟฟ้านะคะเกียร์ออโต้ได้เป็นเกียร์ ซี วี ที ด้วยนะคะคันนี้แล้วก็อยู่ในสภาพเดิมเลย นะคะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ วีเทค มาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวโฉม เอฟ ซี นะคะถือว่าค่อนข้างครบกับการใช้งานนะคะใครมองหานะคะรถสปอร์ตนะคะทรงซีดานที่แบบว่าขับแล้วเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยกรีดกราดกันแน่นอนสำหรับตัวโฉมนี้นะคะและคันนี้ได้รถเดิมๆมานะเดิมโรงงานค่ะไม่มีการนะคะโหลดเตี้ยใดๆทั้งสิ้นมาแน่นอนเพราะว่าทรงเนี่ยเขาจะเน้นในการทรงเตี้ยมาแล้วนะคะก็จะอยู่ในสภาพเดิมเลยนี่นะคะเส้นสายเหลี่ยมสันต่างๆของตัวรถมาในสภาพเดิมจากโรงงานนะคะสนใจคันนี้ทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะคะตัวหน้าห้องเครื่องว่ายังอยู่สภาพที่สมบูรณ์ไหมเดี๋ยวไปดูกันต่อได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดแปด ลิตรนั่นเองนะคะบอกกันเลยว่ามาในสภาพเดิมนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องย้ำเครื่องมาน็อตแต่ละจุดนะคะมาในสภาพเดิมให้กำลังแรงม้านะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้ากันเลยนะคะสำหรับตัว Honda Civic นะคะสำหรับตัวนี้นะได้น็อตเดิมโรงงานเลยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะหัวน็อตมาในสภาพกริปเลยฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใครนะคะมองหาอยู่นะคะกับรถเก๋งนะคะทรงสปอร์ตและขึ้นชื่อในการใช้งานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นออกเดินทางไกลหรือว่าใช้งานในเมืองคันนี้ก็ขับดีเป็นว่าเล่นแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋าใครสนใจนะคะกับ Honda Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้ได้เป็นตัวท็อปแล้วนะคะมากับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสน กิโลเมตร ปี สองพันสิบเก้า บอกเลยว่าสวยครบจบการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาสนใจเรียกคันนี้โทรด่วนเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเก๋งมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ